ตอนนี้จะได้ดูคะแนนเริ่มต้นกันแล้วนะครับว่าระหว่างชัยภูมิกับสมุทรปราการใครจะได้เริ่มออกนำจากคู่แรก
ครับ ใช่ใช่
น้องสนุกกับน้องบีม มาดูคะแนนของน้องสนุกกันก่อนนะครับและคะแนนของน้องสนุกจากสมุทรปราการ คือ
จะได้เท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้มีอยู่50นะครับตอนนี้
มีอยู่50เริ่มต้นเท่ากัน สนุกได้มาเป็น
895
895 คะแนน
ตรงนี้ก็ดูง่ายๆนะฮะถ้าหากว่าน้องบีมทำได้เกินกว่า895ก็จะออกนำทันที
ใช่ครับ
มาดูคะแนนของน้องบีมจากชัยภูมิคือ ต้องเกิน895นะฮะคะแนนนี้คณะกรรมการนะครับกำลังกดกันอยู่เลยนะฮะ คะแนนที่น้องบีมได้คือ945ครับ
945
945แปลว่านำไปเลย50คะแนน
นำไป50คะแนนเลยนะครับเอาละ
นำไปเลยทีเดียวคนแรกนะอยู่ที่การวางหมากแหละอยู่ที่การวางหมากถูกไหม
ต้องอยู่ที่2คนที่เหลือของเรานะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
มือสองมือสอง
อ้าวคราวนี้ฝั่งพี่ก่อนนะ
มากลับที่คุณแววนี่เปิดร้านเสริมสวยอยู่คือแฟนเป็นช่างเสริมสวยแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นนักบอลวันนี้แฟนมาไหมนี่
อ้าวครับ
แฟนเขา นี่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นนักร้องแล้วค่ะ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นนักร้องแล้วเปลี่ยนเป็นนักร้องแล้ว
ค่ะช่างเสริมสวยก็ไม่ทำแล้วตั้งแต่ออกรายการกิ๊กดูค่ะ
ตั้งแต่ออกกิ๊กดูไปตอนนี้ในร้านทำผมของแฟนเขาไม่ต้องใช้วิทยุแล้วครับแววร้องคนเดียว เดี๋ยวเลือกแผ่นป้ายของเราก่อนแผ่นป้ายครับเรื่องไหนดีครับเรื่องไหนดี
ต้องเชื่อกองเชียร์อีกแล้ว
ลอรีเอะใช่ไหม
ลอรีเอะผ้าทำไมลอรีเอะครับอันนี้เป็น
เรื่องตีหัวเลย
โอ้เพลงพุ่มพวงเพลงเร็วนะนี่นะกำลังเสียงอย่าลืมโอเคขอให้โชคดีครับพบเลยครับเพลงส้มตำจากคุณแววชัยภูมิเชิญ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอาย น้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำไหลไหลจดตำละจำส้มตำลาวเอาตำลาวมา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพังขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ
โอ้ เอ้ย คุณแล้วพัฒนามีพัฒนาไปเยอะ ไม่น่าวันนี้เดี๋ยวนี้ไม่เป็นนักบอลแล้วเป็นนักร้องแล้วนะคะ เป็นไงฮะอาจารย์
ยกที่หนึ่งได้คะแนนนำยกที่สองออกมาถีบอย่างเดียว
ครับ
เขาเรียกว่า
ไม่ใช่เหรอ
รักษารูปเก็บคะแนนไว้ยังไม่ต้องเล่นอะไรมาก
รักษารูปไว้อ๋อครับครับ
เพราะว่าเพลงที่เลือกมานั้นเป็นเพลงแหล่ครับ
ฮะ ครับ
เพลงแหล่นั้น มีอย่างเดียวเท่านั้นที่อันตราย
ฮะ คือ
คือจังหวะคำมันต้องตกพอดีโป๊ะโป๊ะโป๊ะ แต่ถ้าเผื่อนักฟุตบอลร้องได้ขนาดนี้เราก็โอเคนะ เรา
โอเคนะ
จะไปคิดอะไรมากมายนักฟุตบอลร้องเพลงนะ
ใช่
ครับ
ขอน้องนิว
โอเคต่อไปน้องนิวฮะน้องนิว
น้องนิวฮะ
เคยใช้เพลงนี้ประกวดลูกทุ่งตอน
อ๋อเหรอ หนูเหรอ
เขาก็เด็ก
เด็กๆค่ะ
อ๋อ
ประกวดเหมือนกันพี่ก็เด็กประกวด
เด็กประกวดค่ะ <laughs> แล้วก็มี commentator บอกว่านิวร้องเพลงส้มตำเนี่ยเป็นเพลงพระราชนิพนธ์
ฮะ
ต้องนึกถึงท่านแล้วก็ ร้องด้วยใจและพี่แววนะคะวันนี้ร้องด้วยใจจริงๆนะคะ
แวว
แล้วก็พี่แววฟ้อนสวยมาก <laughs>
ไหนๆเป็นนักฟุตบอลผมขอพี่แอดต่อครับพี่แอดครับ
พี่แอดเป็นไงพี่เพลงนี้ sweeper นะตัวนี้ sweeper
รูปร่างอย่างนี้ต้องกองหลังอย่างเดียวฮะ
ฮ่า
แบ็ค sweeper เซนเตอร์ฮาฟได้
เอาไว้ ชน
sweeper
มีหน้าที่คอยชนอย่างเดียว
ฮะมาเป็นรวบป่ะพี่
ครับ
ปั๊บ
เตะทุกอย่างที่ขวางหน้ายกเว้นลูกฟุตบอลนะ ครับคุณแววร้องเพลงแล้วอยากทานเลยหิว
ฮะ
โอ
เปรี้ยวปากเลย้เนี่ยอยากทานเลย
เปรี้ยวปากเลยโอ้โห
เพราะ อร่อยแน่นอนดูลีลานะครับ
ฮะ
ลีลาไม่เกรงใจรูปร่างครับลีลาการรำนะ น้ำหนักไม่เกี่ยว
น้ำหนักไม่เกี่ยวนะ
ครับน้ำหนักไม่เกี่ยวเลยดีกว่าเดิมเยอะเลยครับผมเยอะมากๆครับเยอะมาก
ฮะ
เอาละฮะโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณครับพี่แวว เรียบร้อยทำได้เต็มที่นะฮะ
คนที่สองของชัยภูมินะครับผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรนำอยู่ตอนนี้นำอยู่ 50
ผ่านไปแล้ว โอ้ นำอยู่ 50แล้วแต่ตอนนี้โอ้โหออกอาวุธจัดหนักมาทุกคนเลยนะ
เดี๋ยวดูว่าทางฝั่งผมจะมีโอกาสไล่ทันหรือเปล่า
ฝั่งคุณเหลือสองสาวด้วยอ่ะ
ตามแผนนี่ต้องเป็นน้องบุ๋มแล้วนะหนักใจไหมครับตามอยู่50คะแนน
หนักใจค่ะ
หนักใจเลยบอกตรงๆว่าหนักใจ
ค่ะ
จะทำยังไงดีคิด
ก
แผนไว้ว่า
็ ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ทำให้ดีที่สุดนะครับเอาล่ะเตรียมเพลงมาแล้ว8แผ่นป้ายเหมือนเดิมนะครับบางพีจะต้องเลือกครับเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ค่ะ โลซ่า
โรซ่าและโรซ่าเป็นเพลง
ยอมจน
ยอมจนข้างเธอ
โอ
คัทลียามารสีพร้อมนะครับยอมจนข้างเธอจากน้องบุ๋มจากสมุทรปราการ
้
ทั่วทั้งหมู่บ้านจังหวัดอำเภอตำบล ไม่รู้กี่หน ที่ฉันนั้นเข้าประกวด ได้เป็นเทพีที่หนึ่งทุกปีชนะรวดทุกเวทีที่เข้าประกวดมีถ้วยอวดโชว์ไว้มากมาย พบครั้งแรกเมื่อได้สบตากับเธอ ใจฉันแอบเพลอ สยบรักเธอ ง่ายๆอาจเป็นบุพเพ ที่พามาพบพยอดชาย รักเธอ ง่ายๆผู้ชายจนๆอย่างเธอ ยอมจนข้างเธอฉันไม่สนใจถึงใครเขาว่า หากไม่ได้เห็นหน้า ตายดีกว่าทำไม ได้เจอ จะจนกับเธอจะรวยกับเธอขอตายกับเธอ อย่าให้ฝันคอยเก้อมีเพียงเธอคนอื่นไม่สน ร้อยพันเสียขอให้เป็นเมียไม่เอา เงินล้านที่เขา จะยกให้เรา หนีจน ขอมีเธออยู่เป็นคู่คิดเพียงหนึ่งคน เศรษฐีไม่สน ฉันยอมจน ข้างเธอ
มาแล้วนะ
เริ่มออกอาวุธเนี่ยเริ่มออกอาวุธ
จัดหนักแล้วนะ
ผมพูดเลยนะ
ฮะอาจารย์
เอาเลยฮะอาจารย์
คือเขาแสดงความเป็นนักร้องเจนเวที เป็นนักร้องประกวด
ฮะ
เพราะฉะนั้นทุกลีลาบนเวทีประกวดน้องบุ๋มเอามาเล่นหมดเลย
คือ ปล่
มาหมด
อยหมดเลย
เพราะรู้ตัวว่าคะแนนเป็นรองเพราะฉะนั้น
ตามเยอะ
เป็นรองแล้ว
เล่น
ตามเยอะ
เป็นรองแล้ว
เต็มที่ เสียงดีมาก ลีลาทุกอย่างดีหมดเลย แต่ว่าเราใส่ลูกคอซะทุกคำ มันทำให้เพลงเนี่ยแทนที่จะฟังแล้วมันสบายหู มันก็เลยมีความรู้สึกว่าทำไมมันเล่นเยอะขนาดนั้น
ออกมาก็ปั้มตีอย่างเดียวเลยล่ะ
ไม่ได้สนใจตีพลาดไปโดนกรรมการก็หลายครั้ง
โอเคไม่เป็นไรแต่ทำดีแล้ว
โอเค แต่
ทำเต็มที่แล้วว่างั้น
ถือว่ามาตรฐานสูง
ทำเต็มที่แล้วน้องไผ่ว่าไงครับ
นะฮะ
ใจผมก็คือรู้สึกอย่างที่
อาจารย์ว่า
อาจารย์ว่าเลยครับว่าเอ๊ะบางคำมันดูเหมือนเขาใส่จนแบบเราฟังไม่ทันหรือหูผมไม่ถึงเนี่ยแหละ พยายามฟังแล้วแต่ก็เพลินดีครับ
คุณยิ่งยงอะ
ผมคิดว่าดีมากเลยแหละนะฮะในนามของผมเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าลูกทุ่งเนี่ยมีอะไรต้องโชว์ ถ้าไม่โชว์เนี่ยไม่ใช่ลูกทุ่งแล้ว นะฮะลูกทุ่งมันต้องโชว์จริงๆนะฮะครับผม
อ่ะโอเคมาประกบหน่อยคุณแววอย่างที่อาจารย์บอกนะถีบยันไว้ก่อนถีบยันไว้ก่อนอย่าออกอาวุธนะไอ้นี่ก็พยายามปั้มออกอาวุธนะดู
ต้องมาดูว่าเป็นยังไงนะครับคะแนนตามอยู่50คะแนนนะครับช่วงหน้าจะกลับมาดูว่าสมุทรปราการตีตื้นชัยภูมิได้หรือเปล่าหรือจะหนีห่างกว่าเดิมสักครู่เดียวครับ
ตีตื้นได้ไหม
หัวใจทุกห้องยังร้องเพลงรอ ยังร้องเพลงรอ รอความรักจริง จากชายในฝัน
10 นิ้วพนม แล้วก้มลงกราบขอบารมีพ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา